ประเทศไทยของเรานะคะมีความสุขได้เพราะมีพระมหากษัตริย์และพระราชินีทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเชิญพบกับการแสดงของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าได้ณบัดนี้ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือเลยครับต้อนรับป ห้า นะครับวันนี้มาด้วยผ้าสีขาวกับสีฟ้านะครับ ชุดก็สีฟ้าเช่นกันนะครับ
ป ห้าประสานใจรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะ
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีแห่งความสุขของคนไทยทั้งประเทศ เนื่องจากเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ประสบนิกรของไทยมีความกินดีอยู่ดีตลอดมา ขอเชิญทุกท่านเป็นกำลังใจและร่วมเป็นกำลังสำคัญไปกับการแสดงชุด ป ห้า ประสานใจรวมไทยเป็นหนึ่งเดียว
หาลูกตัวเองให้เจอนะครับว่ายืนอยู่มุมไหนนะครับลองหากันให้เจอนะครับอยู่มุมไหน เพราะสีฟ้าเหมือนกันหมดเลยครับ
สมบูรณ์ล้ำค่า ให้พึ่งพิงทำกิน มานานบ้านเรามีพ่อเป็นเสาหลัก ทำงานเหนื่อยนักไม่เคยพักสักวันยังมี แม่อยู่เคียงข้างกัน แม่ ผู้อยู่เป็นพลังไม่เคยห่างไกล คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน จะกี่รอยเท้า ที่ไป เมื่อพ่อที่ลังริน
สวยงามและพร้อมเพรียงมากๆเลยค่ะ
ทั่วทุกถิ่นมีแม่ติดตามไม่หวั่นไหว แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย ถึงเหนื่อยจะล้าหนักหนา แม่พร้อมจะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล รักของแม่สองทางที่สดใส ให้อยู่ร่มเย็น
โอ้
สวยงามมากครับ
สวยมากค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือ
สวยงามมากเลยครับ
สวยจริงๆโลกแกว่งแรงแรง
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยก็จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นับเป็นอีกก้าวย่างของการพัฒนาประเทศสู่สายตาชาวโลก พวกเราชาวป ห้า ในฐานะคนไทย จึงได้จัดการแสดงเพื่อให้ประชาคมโลกเห็นว่าคนไทยมีวัฒนธรรม ประเพณีที่งดงาม ยิ่งใหญ่ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมาย แม้จะอยู่กันคนละภาค แต่ชาวไทยก็อยู่รวมกันได้ด้วยความรัก ความสามัคคี โดยมีพระมหากษัตริย์ และองค์พระราชินี เป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ
เด็กๆดูแถวให้ตรงนะครับ
โอ้เสียงเพลงร้องด้วยค่ะอ่ะจ้ะไม่ได้ยินเพลงเลย
นักเรียนร้องได้ไหมครับนักเรียนร้องได้ไหมครับ
ว่าไงนะ
อาจารย์ไม่ค่อยได้ยินไหม
ยังไม่ได้ยินเลยค่ะเพลงอ่ะ เสียงดังอีกนิดนึงได้ไหมคะ อ่า เยี่ยมมาก เออ
Happy is in your hand Happy is in your hand Woman และ man said oh darling Thailand land good culture Thai inter everything Let's go let's go shopping
จ้า
Let's go let's go shopping You eat you drink take it easy
จ้า เสียงดังได้ค่ะ วันไหนก็ไหนๆแล้ววันนี้แล้วนะคะเรารอมานาน เออ
I tell you no many many I tell you no you go to see
จ้าจ้า จ้า
ลอยกระทงสงกรานต์เทศกาลปีใหม่
จ้า เสียงด้วยค่ะ
จีนไหลเรือไฟไหว้สาเชียงรายเซิ้งบั้งไฟอีสาน
เยี่ยมขึ้นค่ะเสียงดังขึ้นแล้ว
งานชักพระภาคใต้
จ้า
แห่เจ้าแม่ลุยไฟเมืองใต้ปัตตานีเถิดเทิงอยุธยา
อ่า
เอ่อผู้ปกครองที่ดูไม่ได้เรามีถ่ายทอดสดที่เต็นท์โลหะไอ้ที่เต็นท์นะครับ
แห่พระสมุทรเจดีย์วิ่งควายชลบุรี งานช้างเมืองสุรินทร์กินเจเมืองภูเก็ต
บริเวณร้านอาหารเรามีถ่ายทอดสดให้ไปดูที่นั่นได้นะครับไม่ต้องมาแออัดตรงนี้ก็ได้ครับสวยเหมือนกันครับสวยเหมือนกันนะที่เต็นท์ที่เต็นท์ขายอาหารเรามีภาพถ่ายทอดสดไปนะครับ
เทรดิชั่นไทยโชว์ I tell
You know you go to
ไปดูตรงนั้นได้เลยครับ
ขอเสียงด้วยขอเสียงด้วย
อยุธยาเมืองเก่า อุทยานเขาใหญ่
เอ้า
ดอยสุเทพเชียงใหม่อุโมงค์ใหญ่เบตงยะลา
ขอเสียงด้วยจ้า
สวนนกชัยนาทชายหาดพัทยา แหลมสมิหลา สวนสัตว์สามพราน ปราสาทเขาพนมรุ้ง ทุ่งทานตะวัน ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ ตลาดน้ำตลิ่งชัน Tourist Edition ไทยโชว์
จ้า เออขอเสียงดังๆด้วยเออ
I tell you no many many I tell you no you go to see
จ้า
How are you? Welcome to Thailand.
พูด
Lady and gentlemen,
จ้า
lady and gentlemen, how do you do? I am very glad I happy to see you.
โอ้แต่แถวตรง มากเลยนะข้างบนเนี่ยนะ
Welcome, welcome to you.
จ้า
What can I do for you? Welcome to Thailand. Welcome to Thailand.
จ้ะจ้ะมีแต่รอยยิ้มบนใบหน้านะคะ ไหนๆแล้วค่ะ เราตำด้วยความเต็มใจนะคะ โอ้สวยมากค่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่
อะไรนะ
รักที่ไม่อู้โอ้แม่ยอดชูแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
เอมี่ร้องดังๆเอมี่ร้องดังเอมี่ร้องดังๆเร็วๆ
อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่อู้โอ้แม่ยอดชูสัญญามันรักแท้แต่เธอจริงจริงเธอรักจริงนะเออนอนนอนนอนยังแอบละเมอเพ้อถึงเธอฉันเพ้อถึงเธอ
เพื่อนร้องเอมี่ร้องดังๆ อย่าลืมนะครับเรามีถ่ายทอดสดนะครับที่เต็นท์บริเวณร้านอาหารนะครับเราถ่ายทอดสดอยู่นะครับ
พี่นอนนอน
ไปดูบริเวณนั้นก็ได้นะครับเรามีทีวีฉายเดี่ยวเลยนะครับ
โอ้ไอ้ ไอ้บนมา ฮักพี่จุสกรรมบ่ลวงหลอกฮักเจ้าพลวันบ่เกลียงบ่กอกฮักนักเหลือไผฮักเจ้านักแม่เอ๋ย
กำลุงอายังนั่นเลยเจียวต้องไปอยากข้องเกี่ยวคนหลายใจ
กุญจี้ป่าด้านพี่ก็มีเรื่องหนัก
น้องจะอยากจะได้ใจแต่เจ้า
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
เต้นสวยๆลูกวันนี้กล้องเราถ่ายทอดสดไปนะครับตามเต็นท์ต่างๆจะมีทีวีให้ดูนะครับ
อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้
วันนี้เรามีถ่ายทอดสดด้วย
โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู พี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แรงไปเรื่อยมีเป็นเป็นพบกันจริงแต่เป็นเป็นคนไม่กี่วกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวถ้าไม่เชื่อไปดูเสื้อกี่ลิงถ้าไม่จริงไปดูลิงกี่เสื้อ
พี่ไม่ต้องมาอ้างลิงอ้างเสื้อหรอกไม่ต้องอ้างเสื้ออ้างลิงถ้ารักกันจริงก็แลกให้มันฉับๆพี่ตะพี
เชื่อพี่เดินน้องเอ้ยมันร้อยมากเลยแม่เอ้ย
ฮีโฮเบเบอะฮีโฮตาลาลาฮีโฮเบเบอะฮีโฮตาลาลาฮีโฮเบเบอะฮีโฮตาลาลาฮีโฮเบเบไอ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู รักจริงจึงบอกไม่เคยจะล่อจะลวงใคร
โอ้สวยมากค่ะ
โอ้สวยมากนะครับสวยมากเลยครับ
จะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกไม่เคยจะล่อจะลวงใคร
เยี่ยมมาก
ครับปรบมือให้เจ้าบ่าวด้วยนะครับผู้ปกครองครับ ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนครับ
จ้า สวยมากค่ะอ่าพร้อมเพรียงกันมากเลยค่ะ
จะคิดเป็นอื่นไกล
ขี้ตัวเบเบอะขี้ตัวตาลาลาขี้จูเบเบอะขี้จูตาลาลาขี้โฮเบเบอะขี้โฮตาลาลาขี้โมเบเบไอ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
เอาละครับ
โอ้
สวยงามมากเลยครับเด็ก
สีฟ้าขาวสวยงามมากๆเลยนะคะ
ๆอ่า
ขอเสียงปรบมือให้กับชั้นป .ห้า ด้วยค่ะ
ครับสวยงามมากเลยครับ
ค่ะสำหรับการแสดงที่สามัคคีและพร้อมเพรียงขนาดนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ณัฐวรรณตรีจรูญค่ะ ผู้ประสานงานการแสดงกลางแจ้ง และคณาจารย์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกท่านค่ะ
ครับช่วงนี้ก็สับเปลี่ยนนะครับผู้ปกครองป .ห้า ก็ออกนะครับต่อไประดับ
ป
สี่ก็เข้าแทน
ชั้นอื่นก็จะเข้ามาแทนนะครับ
ปสี่ก็เข้ามานะครับ
นะช่วงนี้ช่วงสับเปลี่ยนอยู่นะครับ
นักเรียนก็สับลูกก็